น้องน่ารักจริงๆไปโอดิโอแล้ว เพลงสุดท้ายเนาะก็จะมีน้องขอทะเลดาวอะไรอย่างเงี้ย PFC ก็น่ารักมาก ทะเลดาวให้น้องแล้วก็มีน้องร้องเพลงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักจริงๆหน้างานเขาน่ารักกับน้องมากเนาะทุกคน น่ารักกับน้องจริงๆคนเราอะถ้ามันไม่รักก็ไม่ไปแล้วใจเธอแกร่งมากทำเหมือนไม่มีอะไรเลยทั้งๆที่ อาจจะคิดไปเองหรือเปล่าบุ๋มไม่รู้นะทั้งๆที่ใจอ่ะมันเศร้ามันทุกข์อยู่เพราะว่าพ่อก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอถึงเวลาทำหน้าที่ของตัวเองน้องก็ทำสุดๆแล้วใดๆก็ต้องขอบคุณFC หรือผู้จัดที่ จ้างน้องอะไรอย่างเงี้ยน่ารักจริงๆน่ารักมาก นับถือทุกคนน่ะ น่ารักทุกคนน่ะที่แบบว่ารักน้อง support น้องตลอดอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากน่ารักจริงๆรักโดยที่ไม่ได้หวังอะไรเหมือนบุ๋มบุ๋มไม่ได้หวังอะไร หวังไหมก็หวังอยู่นะ อุ้ยฉันไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวทัวร์ลง น่ารักอ่ะ
เอามายืนไปใกล้ๆกันพี่เบนมา เออเอา หันหน้าไปทางพูน โอ้ย อ่ะโอเคเอา one two เอา one two three yeah ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาใครเป็นเพื่อนใครเป็นเพื่อนเขาครับมารับเขากลับโต๊ะด้วยหน่อยครับ Thank you, thank you, my mom, thank you so much everything. เกิดขึ้นหลากหลายเหตุการณ์ครับในช่วงนี้โอ๊ย
บ่คันแล้วอยู่บ่ทั้งนั้น
ห้องไปแล้วแม่ห้องไปแล้ว ประกาศครับประกาศครับ Fortuner กร7299ลพบุรีกร7299ลพบุรี ตอนนี้รถของท่านได้ยังรั่วครับรีบบอกไปดูรถด่วนครับ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O แต่ทางในฟาร์มเราเห็นฝูงเป็ด E I E I O ตรงนั้นก็กาปาตรงนี้ก็กาปา E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม และทางในฟาร์มเราเห็นฝูงหมา ตรงนั้นก็ฮีฮีตรงนี้ก็ฮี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  พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ถ้าสมมติท่อนต่อไปส่งหมูหมูไปแบบทุกคนจะเหมือนเกิน เดินทางอะไรนะครับ ไม่ใช่น้องช้างเขาเป็นคนหุ่นสลิม
นี่ขนาดยืนอยู่เฉยๆแล้วนะ
เอาดูบอลต่อไปน้องช้างดูบอล
เดี๋ยวผมก็ดูบอลซะเลย
เดินทางมาสู่ช่วงท้ายๆจริงๆแล้วนะครับวันนี้ดีใจมากที่ได้มาพบเจอทุกคนแล้วก็ ที่สำคัญเลยขอเสียงปรบมือให้ตัวเองสักหนึ่งทีได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีใน live stream ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ให้การตอบรับพวกเราเป็นอย่างดี หนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายเป็นซิงเกิลแรกจากปายเอง อีกหนึ่งเวอร์ชันจากพวกเราทุกคน On the Last ครับถือว่าเป็นผลงานเพลงส่งท้ายวันนี้หากผิดพลาดประการใดขอโทษจากหัวใจด้วยนะครับ รู้ทันนะว่าจะต้องตีแต๊บแต๊บแต๊บขึ้นมาแบบดังๆอ่ะ อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาว คนจนใจเหนื่อยล้า แต่ทำไม ยังชมไม่ เจอ ขอบคุณแสงไฟตะป๊อตะแปะจากทางด้านซ้ายมือทางด้านขวามือ วันนี้เรามาร่วมสร้างทะเลดาวด้วยกันดีไหมขอแสงไฟคนละหนึ่งดวงจากหน้าเวที Let's go แสงไฟส่งมาข้างหน้าครับพี่ มองบนท้องฟ้าฉันจะมีแสงดาวทางขาว เบิ้งเบิ้งเบิ้ง มองบนดูเนี่ยนี่มีคนที่ตามหรือเปล่า ใจก็ลอยไป ถามว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด คนที่หัวใจ บอกตามหามาเนิ่นนานอาจบอกว่าในโลกนี้ ไม่มีคนที่เคียงข้าง หรือวันในโลกนี้แม่เบิ้งเนี่ย บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด Let's go อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหนคนทำใจในล้าสองหาแต่ขาดใจ แต่ทำไมยังชมไม่เจอ อยู่ในโลกนี้มีหรือเปล่าใจยาวนานสักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอแม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันหา โอ้โหผมแป๊บเดียว ว่าอาจจะรู้อยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันที รอคอยอย่างนี้เงาเหลือเกินทนไม่ไหว อาจบอกว่าในโลกนี้ ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน หรือว่าในโลกนี้ ไม่มี บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใดเตรียมตัว อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหนคนสนใจในลาสหากับแค่ใจ แต่ทำไมยังค้นไม่เจอและในโลกนี้มีหรือเปล่าจะยาวนานสักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอแม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกันหรือเป็นแค่ฝันไป แต่ฉันก็จะรอแม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป โอ้โหทุกคนทำเป็นวงกลมได้น่ารักมากครับ หมุนแบบเร็วที่สุดเร็วเร็วเร็ว โอ้ปวดแขนปวดแขนปวดแขน พี่ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไม่ ถ่ายไหมพี่ เอาที่มันเป็นเส้นๆน่ะที่เขาทำวงกลมมันเป็นเส้นๆมันจะได้แบบ เอาไหม อีกภาพหนึ่งครับทุกคน เป็นวงกลมที่มันเร็วมากที่สุดแล้วมันจะเป็นเส้น โอเคเอาพร้อมเอา one two three เย้ โอ้ยอยู่ซื่อๆ เอาพอแล้ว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 
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้แบบมันได้เป็นแสงไฟนิดเดียวครับ เดี๋ยวขอใหม่อีกหนึ่งรอบได้ไหมครับ โอเค พี่ตีกลองแบบจังหวะแบบ ที่เขาต้องหมุนเร็วๆอ่ะ โอเคมา เอา one two three อ่ะพอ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  เออดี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  เออดีดีดี เอาไม่ ไหนพูดตรงนี้ เอาหาย โอเคแล้วนะทุกคน ไม่คนเดียวก็ยังเบลอร์เห็นไหมเนี่ย พอแล้วพอแล้วเหนื่อย โอ้ย วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณผู้จัดงานในค่ำคืนนี้แล้วก็ ขอบคุณหน้าเวทีทุกคนนะครับ ที่ร่วมเล่นสนุกกับเราในเมื่อกี้ครับ แน่นอน เราจะได้ภาพสวยๆจากพี่ ถ้าไม่สวยก็แฮชแท็กด่าได้ครับ ตามใจต้องการ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ ท่านคณะผู้จัดงานเจ้าภาพผ้าป่าในค่ำคืนนี้ที่ ทำให้เราได้มาร่วมความสุขในค่ำคืนนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญแม่เก่งแป้งแคร์ ขึ้นมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ ก่อนที่พวกผมจะไปกินเบียร์ครับ อะไรนะครับ อ๋อเหรอ เชิญครับเชิญ อ๋อมอบดอกไม้ก่อนนะครับเป็นพิธีการต่อไปอ่ะ
ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณหน้างาน ขอบคุณ Stream Live ขอบคุณหน้างานที่ทำให้วันนี้มันโตเอาเรามาส่งกำลังใจให้ไปกันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ก็จะบอกว่าเป็นกำลังใจให้
อยากได้แบบ
ปายยังเป็นดอกฟ้าของแม่เสมอ ทุกงานที่ปายไป สิ่งที่แม่ขอคือเพลงดอกฟ้าเพราะปายคือดอกฟ้า เหมือนวันนี้แม่อยากให้ปายสู้ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเป็นกำลังใจให้น้องเสมอ พร้อมกับน้าเน็กส่งคลิปมาด้วยแล้วเดี๋ยวแม่ส่งให้เนาะ
แล้วเจอกันนะครับ
รอแล้วโทรฟัง
เอาแล้วในพูดหรือยังเนี่ย
สวัสดีครับน้องปายปายนั่นเองนะครับขอต้อนรับสู่สวัสดิดอนนะครับตอนนี้นันเน็กอยู่ระหว่างการเดินทางกลับจากสวิตเซอร์แลนด์ก่อนจะถึงเมืองไทยก็น่าจะประมาณเช้าวันอาทิตย์เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสเจอกันถ้ามีโอกาสก็ได้เจอกันได้ทำงานกันนะครับแล้วก็ นันเน็กทราบว่าคุณพ่อของน้องปายปายกำลังทำการรักษาตัวเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขออวยพรให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงในเร็ววันนะครับแล้วเจอกันนะครับ
ก็ น้าเน็ก ฝาก ความห่วงใยถึงน้องปายพอน้องว่าน้าเน็กรู้แล้วก็หุ้นส่วนรู้ก็สอบถามเสมอว่าน้องเป็นยังไงบ้างก็ขอบพระคุณมากๆในความเอ็นดูแล้วก็วันนี้อยากจะบอกน้าเน็กว่า เราทำได้แล้วตามยอดที่น้าเน็กตั้งไว้ ขอโอกาสให้เราอีกรอบ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย
เย้ เอาเริ่มขอบคุณครับแม่ โอ้แม่ต้องหันเข้าออกไป